ติดตามข่าวสารต่างประเทศช่วงค่ำนี้กับดิฉันทวรรณรัตน์เด่นเลิศชัยกุลค่ะ สำนักงานบริหารการบินสหรัฐหรือว่า FAA ประเมินนะคะว่าภายใน 4 ปีข้างหน้าหรือปี 2563 จำนวนของโดรนที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าของสหรัฐจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 7 ล้านลำเลยทีเดียวนะคะ นับว่ามากขึ้นจากสิ้นปีนี้ถึง 3 เท่าค่ะโดยที่ FAA บอกว่าโดรนเป็นภาคส่วนการบินที่เติบโตเร็วที่สุด มีการใช้โดรนมากขึ้นเป็นประวัติการณ์ในปี 2558 และก็คาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะมีการใช้โดรนประมาณ 2,500,000 ลำ ส่วนประเด็นที่ว่าตลาดโดรนภาคเอกชนจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็อยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ทั้งเรื่องของความมั่นคงในอนาคต และมาตรการกำกับดูแลของรัฐบาลสหรัฐด้วยโดยที่ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทาง FAA ได้กำหนดระเบียบว่าโดรนขนาดเล็กรวมน้ำหนักบรรทุกตั้งแต่ 250 กรัม แต่ไม่เกิน 25 กิโลกรัม จะต้องจดทะเบียนนะคะ เพื่อช่วยให้ FAA สามารถรวบรวมข้อมูลและก็ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ส่วนจำนวนของโดรนสมัครเล่นค่ะ ทาง FAA คาดว่าจะเพิ่มจาก 1,900,000 ลำในปีนี้ มาอยู่ที่ 4,300,000 ลำในปี 2563 ค่ะขณะที่โดรนเพื่อการพาณิชย์นี่ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะจาก 600,000 ลำมาเป็น 2,700,000 ลำ แต่การคาดการโดรนเพื่อการพาณิชย์ทำได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะธรรมชาติของตลาดที่เคลื่อนไหวและก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วทำให้จับตัวเลขได้ยากทีเดียว โดย FAA จะเผยแพร่ระเบียบการใช้โดรนฉบับล่าสุดภายใน 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ และประเมินว่า 90% ของฝูงบินโดรนในปี 2563 จะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 2,500 ดอลลาร์ หรือประมาณ 88,750 บาทค่ะ ส่วนรุ่นที่แพงที่สุดค่ะคุณผู้ชมอาจจะมีราคามากถึง 40,000 ดอลลาร์ หรือกว่า 1,420,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับในประเทศไทยก็มีการใช้งานโดรนหลากหลายในวงกว้างมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีการประกาศไปในราชกิจจานุเบกษาแล้วถึงการควบคุมการใช้งานโดรนออกประกาศไปตั้งแต่ 2 กรกฎาคมของปีที่แล้วค่ะ